ซื้อองุ่นจาก
เอามามามาจะถ่ายให้
พันธุ์ ผลไม้บ้านสวน เป็นต้นองุ่น ทั้งหมด 2,300 บาท 16 ต้น นะครับ ขั้นตอนแกะ พันธุ์องุ่น โอเค มาแล้ว เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ ทั้งหมดมี 16 ต้น 2 4 6 8 ถือว่าตรงปกอยู่นะครับ เป็นตอพันธุ์ ระบุพันธุ์มาชัดเจน โอเคเยี่ยมมาก ราชินีดำไว้มะละกา แล้วก็ โอเคครับเรียบร้อยครับ สวยงามครับ